เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปกันอีกครั้งนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับก็เรียกว่ามีเรื่องที่ รบกวนใจเกี่ยวกับการถ่ายคลิปนะครับทำให้ ไม่สามารถทำคลิปได้นะครับผมแต่ก็กลับมาทำคลิปอีก ครั้งนะฮะ ก็วันนี้เราอยู่ใน map Steal Brainrot นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม ก็วันนี้ผมมีภารกิจที่จะมาทำนะครับผม ก็คือผมจะ rebirth ให้ได้เจ้า อันนี้นะครับเห็นไหมความเอือ ที่เป็น ตัวละครคนติดกันนะครับผม ก็ไอตัวนี้มันจะดีกับผมในอนาคตซึ่งมันสามารถใช้ในการขโมยของ หรือขโมยตัว ละครในเกมนี้ได้นะครับผม ก็ สิ่งที่ผมต้องหาก็คือนี่ครับผม เงินสองร้อยห้าสิบ billion กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโคตรจะเยอะ แล้วนี่ก็ต้องหาตัวนี้ด้วยนะครับผม เอ่อโค โคฟาเซเล อะไรสักอย่างนะผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ส่วน item ที่ผม อยากได้นะผมก็คือเจ้าสิ่งนี้นะ นี่ ไอ้นี่เลย ผมเหลืออีกแค่อย่างเดียวก็ได้ละ ซึ่ง ใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าจะมาถึงตรงนี้ ก็คือน้ำยาเปลี่ยนร่างกายนะ อีกแค่อันเดียวเอง กับ ถุงมือ นะครับ ได้มาน้อยมาก ได้แค่สองอย่าง แต่ใช้เงินเยอะเหลือเกิน ใช้เงินมหาศาลมาก แล้วก็ต้องหาตัวฟาร์มตังค์ด้วยนะผม ถึงจะหาตัวได้ แต่ก็ถ้าหาตังค์ยังไม่ได้ก็ rebirth ไม่ได้นะ ซึ่งผมก็มีอยู่แค่นี้ เพิ่งกด rebirth ไปก็เลยเหลือตัวแค่นี้นะผม ส่วนตัวที่เหลือก่อน rebirth ก็เอาไปแจกคนนะ เข้าไป map แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเลยครับ ให้คนหยิบไปแล้วก็กด rebirth นะครับผม ใช่นะ อย่างที่บอกอะผมเพิ่งได้ก่อนเปิดคลิปผมไปเจอมันพอดี โกโต โกโตเลฟันโต น่าจะอ่านถูกเลย ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แต่ตอนนี้หาตัวให้เจอก่อน อย่าเพิ่งไป ตัดไปตอนที่เจอตัวละครเลยนะผม เอ้ยเดี๋ยวยัง ก็คือไอ้ของชิ้นที่เนี้ยผมจะมา combo กับ ของพวกนี้นะผม คือชิ้นแรกคือขาดไม่ได้เลยครับผม ผ้าคลุม เพื่อให้ ผ้าคลุมตัวนี้มีความสามารถหนึ่งก็คือไอ้สองอย่างก็คือหายตัวได้กับวิ่งเร็วนะครับผม อ่า ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผม ก็จะไม่อธิบายเยอะนะครับ แต่อธิบายหน่อยก็ดีนะครับผม สิ่งที่ผมจะใช้คอมโบก็คือกับดักนะฮะ กับดัก ใช่ครับ กับดัก ไปใช้กันเยอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขโมยได้ประสิทธิภาพดีขนาดไหน แต่ผมก็จะลองดูนะผม แต่ผมอยากได้มัน ผมก็เลยมาเล่นเกมนี้นะ เอาก็ได้ครับ เอาแค่สองอย่างเนี้ย คือไอเนี่ย ไอรูปคนกับ ไอเอ่อ กับกับดักแค่นี้ก็พอนะครับผม อย่างอื่นไม่ต้องก็ได้นะ ผมยังไม่ได้ลองจริง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะคอมโบยังไงนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอใช้ได้แล้ว ระหว่างที่ทำคลิปไปก็นี่ก็ยังไม่เจออะไรนะ เกลือมาก คือนี่ดู ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรหรอกครับผม ก็ยังบูสต์เซิร์ฟไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ เพราะไม่สามารถบูสต์ได้ก็เลยต้องหายากเป็นพิเศษ ซึ่งตามปกติแล้วที่เท่าที่ผมดูมานะผมการบูสต์เซิร์ฟนี่บอกเลยว่าคนอื่นก็ยังเจอยากเหมือนกัน และระดับผมที่ไม่ได้บูสต์เซิร์ฟนี่จะใช้เวลาสักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่กันเชียว ก็น่าจะนานพอสมควรนะ กว่าจะเจอตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็มีโอกาสด้วยว่าจะเป็นตัวช้างตัวนู้นหรือว่าจะเป็นเจ้า เอ่อ แตงโมหัวอวกาศนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไม่ก็ถ้าไม่เจอผมก็จะตัดมาตอนที่เจอแบบอะไรที่มันแปลกๆหรือว่าที่มันแบบตัวดีๆนะ เพราะตอนนี้ก็น่าจะอีกยาวกว่าจะเจอตัวอะไร อ่า อ่ะ เอาละครับผม ก็ผมก็ว่าผมตัดสินใจแล้วนะผม ก็ผมจะแบ่งเป็น อี พี นะผม ก็ไม่ได้แบ่งเยอะขนาดนั้นนะครับผม ผมก็ไม่ได้จะทำบ่อยขนาดนั้น แต่ถ้ามีคนอยากดูผมก็จะทำให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะลงคลิปนี้ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าผมยังทำคลิปอยู่ ซึ่งคลิปหน้าผมจะต้องทำให้ได้แล้วก็ฟาร์มมาให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วพอฟาร์มเสร็จปุ๊บ ผมก็จะลองใช้คอมโบนี้กับคนอื่นดูนะครับผม แล้วก็ลองไปดูว่าคอมโบนี้มันทำยังไงได้บ้างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ตอนนี้ขอไปตัดคลิปก่อนนะครับ ก็ซึ่งมันยังผมยังน้อยประสบการณ์ในการตัดคลิปและก็อย่างอื่นอีกมากมายนะ มันยังไม่ค่อยเพอร์เฟกต์ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะปรับปรุงให้มันดี